สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องตะวัน ตะวันเลขดับตะวันเลขเด่น EP นี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 19 ของงวดวันที่ 1 กันยายน 68 ซึ่งจะเป็นเลขดับบนเลขดับล่าง เลขดับบนตามหลัก สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาหลักร้อยบน ของ @Apple Lucky สองงวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ให้7ดับที่หลักร้อยบน สามารถดับผ่านได้2งวดติด งวดล่าสุดสลากรัฐบาลออก 994865 สามารถดับหลักร้อยบนผ่าน สำหรับวันนี้ @Apple Lucky ให้1ให้1ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น ฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลัก10บนกัน เลขดับหลัก10บนเท่านั้นของ @Apple เหมือนเดิม ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลัก10บนผ่านได้ทั้ง2งวดติด ในงวดล่าสุดให้7ดับ10บน 6มาอยู่10บนสามารถดับผ่านนะครับ ดับผ่านมา2งวดติด สำหรับวันนี้ @Apple Lucky ให้3ให้3ดับที่หลัก10บนเท่านั้น 3ไม่ควรมาที่หลัก10บนเลขดับของ @Apple หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน เลขดับหลัก10บน หน้านี้เป็นเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาในหลักหน่วยบนของ @Apple สองงวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักหน่วยบนผ่านได้ทั้งสองงวดติด ในงวดล่าสุดให้0ดับหน่วยบน 5มาอยู่หน่วยบนสามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple ให้3ให้3ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ให้3ดับทั้งหลัก10และหลักหน่วยบน หลังจากที่เราดูเลขดับบนตามหลัก รอบนี้มาดูเลขดับหลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาในหลัก10หน่วยบนนะครับ หรือว่า2ตัวบนของแอด Apple 2งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลัก10หน่วยบนผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้2ดับก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด Apple ให้2ให้2ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้น ให้ดับ เหมือนในงวดที่ผ่านมา จากนั้นมาดูเลขดับบนกันนะครับเลขดับบนตามหลัก เป็นเลขดับหลักร้อยและหลักหน่วยบน ของแอดเฉินหลง JK ในงวดที่ผ่านมาให้0ดับสามารถดับผ่านนะครับดับผ่านได้ทั้ง2หลัก แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง3งวดที่ผ่านมา ดับหลุดไป1งวดนะครับ ก็คืองวดวันที่16กรกฎาคม สำหรับวันนี้แอดเฉินหลง JK ให้1นะครับให้1ดับที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน1ไม่น่ามาใน2หลัก จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลัก เลขดับใน2ตัวล่างของแอดฉลง JK เหมือนเดิม งวดที่ผ่านมาให้9ดับล่าง สลากออก63สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง3งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป1งวด ดับผ่านได้2งวด นานๆจะหลุดครั้งนะครับสำหรับสูตรนี้ สำหรับวันนี้แอดชนหลง JK ให้9ให้9ดับล่างทุกหลัก ให้9ดับใน2ตัวล่าง จากนั้นมาดูเลขดับหลัก10หน่วยบนกันนะครับ หรือว่าเลขดับใน2ตัวบน ของแอดไผ่สีทอง ในงวดที่ผ่านมาให้6ดับที่หลัก10หน่วยบน 6มาอยู่10บนดับหลุดไป แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหลัก10หน่วยบนหลุดไป3งวดนะครับหลุดไป3งวด ส่วนที่เหลือดับผ่าน สำหรับนี้แอดไผ่สีทอง ให้6ให้6ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้น ให้ดับเหมือนในงวดที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลัก10หน่วยบน รอบนี้มาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดไผ่สีทองเหมือนเดิม แอดไม่มีสถิติให้ดูนะครับ แต่ว่างวดนี้แอดไผ่สีทอง ให้1ให้1ดับล่างทุกหลัก จากนั้นมาดูเลขดับล่างอีก1แอดอีก1ท่านนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอดสตังพาปังรวย ให้เลขดับมา2ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาให้4กับ7ดับล่าง สามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง2ตัว แต่ถ้าเราดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลัง ดับล่างผ่านได้ทุกงวดนะครับดับผ่านได้ทั้ง2ตัวยังไม่หลุด สำหรับคนนี้แอสตังพาปังรวย ให้7กับ7ให้7และ7ดับล่างทุกหลักนะครับ ให้7ดับล่างทั้ง2สูตร จากนั้นมาดูดับแต้มหลัก10หน่วยบนกัน ให้แต้มดับมา2ตัว ของแอด Athad งวดที่ผ่านมาให้แต้ม4และแต้ม0ดับแต้มหลัก10หน่วยบน สลับออกเท่ากับแต้ม1สามารถดับแต้มผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับแต้มหลัก10หน่วยบนหลุดไป4งวดนะครับหลุดไป4งวด ส่วนที่เหลือดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดเอทัสให้แต้ม7และแต้ม9แต้ม7และแต้ม9ดับแต้มหลัก10หน่วยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูดับแต้มหลัก10หน่วยบนกันแล้ว รอบนี้มาดูดับแต้มรวมบนกันนะครับ หรือว่าดับแต้มใน3ตัวบนให้มา2ตัว ของแอดเอทัสเหมือนเดิม งวดที่ผ่านมา ให้แต้ม7และแต้ม5ดับแต้มบน สลากรัฐบาลออกเท่ากับแต้ม9สามารถดับแต้มบนผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับแต้มบนหลุดไป4งวดนะครับหลุดไป4งวด สำหรับวันนี้แอดเอทัสให้แต้ม2และแต้ม3ให้แต้ม2และแต้ม3ดับแต้มบน ดับแต้ม3ตัวบน2ตัว สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่19มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์มา กดไลค์แล้วก็แชร์นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านสมัครเป็นสมาชิกของช่องแล้วก็คลิกคำว่าขอบคุณนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ